เหลียววะเนาะ เอาทั้งคันวันนี้ เอา เอา ของโอม <laughs> วันนี้เป็นศึกระหว่างจารย์โอม และ Udy Lure เหรอ
อือหือ อุดดี้กับโอมี่
มันสูงโพดลูก
โดนทุ่นแล้ว เริ่มทุ่น
จารย์โอมมาแล้ว ไหน
ครับ ช่วยจริงนะ
นิลเล็กไหม อ้าว พร้อมกัน พร้อมกัน
เอา ใครก่อน โอ้ โอ้ โอ้
อะไร อะไร พ่อได้อะไร
พ่อมีไซส์เหมือนกันนะ เก็บ เอาเร็วเร็ว รีบเอาปลาขึ้นเร็ว พ่อของพ่อจะหลุด
เหลียววะเนาะ เอาทั้งคันวันนี้ เอา เอา ของโอม <laughs>
เดี๋ยวนี่ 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 เอาปลากัน
เจ็บ เอาดึงลูกขึ้นมา ร้อนก็ไม่บอก
โอ้ เดี๋ยวพอมันลื่น บอก เสื่อมันลื่น เสื่อมันลื่น
อยากเล่นน้ำก็ไม่บอก ช็อตเด็ด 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 ปลาไปไหน
ปลายังอยู่ ปลายังอยู่
นับได้ ปลายังอยู่ ปลายังอยู่ นับแต้มให้อยู่ ฮะ ไม่เป็นไร โอ้ย เราเสื้อผ้าเอาออกหมดแล้ว วันนี้เก็บเสื้อผ้าออกจากรถหมดแล้ว
ไม่เป็นไร มันเปียกแค่ตรงขา
ไม่ เปียกทั้งเสื้อเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เสื้อเดี๋ยวมันก็
เหมือนตกน้ำแล้ว แต่เจดไม่เห็นช็อตเด็ดเมื่อกี้ ไปเอาปลาเหมือนตกน้ำ
ได้ของฝากมาด้วย
หลานไปเอาปลาเหมือนตกน้ำมั้งเด้อ
มันเห็นมีจมพร้อมมี
เหมือนสาด เหมือนสาด
ในพ่อยายจะได้เห็น
ฮะ สิแล้วเหรอตีผู้ใดมาซอย จ้า
เอ้า ไม่มีชูชีพไหม ถ้ามันไหลไปตรงนู้น
มันไม่ลึก
เร็วเร็วเร็ว 1-0 1 เท่านะ ไม่รอนะ
บอกเราไปกินบ้านเด้ หรือเราจะไปเฮ็ดกินเองเจ้ เอามาให้เรามาเลือกเอา
ลูกเดี๋ยวนี้ก่อน
โอ้ย น้ำตาไหล น้ำตาไหล เมื่อกี้โอมแกแกล้งพ่อใช่ไหม จะดึงพ่อตกไปด้วยใช่ไหม เอาสาดเข้ามา เจ้าของพับสาดเข้ามาทบหนึ่ง มันสิมื่นอีก โอบก็อย่าไปอยู่ใกล้นะ นานอุ้ยอุ้ยวิดอีกแล้ววิดอีกแล้ววิดอีกแล้ววู้ปานิน
เฮ้ย
พ่อ 3แล้วนะ
วิดวิดวิดเลยเมื่อกี้วิดวิดวิดเลยได้ยินเสียงพ่อไหมได้ยินเสียงพ่อวัดไหม
ครับ
เฮ้ย จานอมต้องได้ปะไนสิไม่งั้นเสียชื่อนะ
ไม่รู้ละแข่งไม่มีพ่อไม่มีคำว่าพ่อว่าลูกครับ ไม่มีอ่อยครับ
นี่หัวเราะหัวเราะเยาะด้วย
ไม่รู้ละ
อ้อ
ครับพ่อลูก โอ้มีกักอะดูมันคอยกัก
เออขโมยหมายพ่อเฉย
มันคอยกัก ปลาลูก ปลาเล่นปลาเล่น จนเราลงอีกทีนึงวัดได้เลย นั่นแหละปลาเล่นละ เป่าเหยื่อแล้วก็ดูดเป่าแล้วก็ดูด จะหาจังหวะวัดเอาลูก
เอ้ยมาแล้ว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 อะไรอ่ะ
เอาตักเอง
นิน
นิดน้อยไม่เอา
ปล่อยรถไปคันเปิดหน้าลอก
ราคา
เอาเคลียร์เองเคลียร์เอง
เปรี้ยวมากเลยนะ
3-2
เร็ว เดี๋ยวตกน้ำเอา
เท่าไหร่แล้วแต้ม
3-2
ใครถาม
พ่อ
วายนานนั่นวิดไปอีกแล้วอ้วน
หลุด หลุด
เฮ้ยมีแข่งกันเนี่ย
สี
อ๋อ
่ สงสัยวันนี้เราจะได้สบายแล้วดูจันโอมเก็บของ
4-2นะจ๊ะ
พ่อช่วยหน่อยครับ
เอาได้เก็บ
อะไรนี่
ไหน ขั้นแรกลูกเดี๋ยวปล่อยนี้ก่อนปล่อยนี้ลง จับมือจับลอกแบบนี้ ปล่อยนี้มาจับแบบนี้แล้วก็หมุน
อ้าวร้อน
หมุนหมุน ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน ดูสายดูสาย เอาหนีบจักรแลไว้ไม่ต้องจับไม่ต้องจับแน่นไงลูก เดี๋ยวปล่อยหมุน
มืด
อันนี้หนีบจักรแลไว้หนีบไว้ แล้วมือนี้เคลียร์สายค่อยๆเคลียร์สายให้มันหมุนอ่ะให้มันตึงนิดนึง อ่ะหมุน
พ่อแต่มันหมุนได้ไหม
ติดเดี๋ยวนะติดอะไรอ่ะ
มันไม่หมุนไม่ได้
หมุนได้สิก็ลูกโอ้โหเอา มา
เปลี่ยนคันไป ไหวเปล่า
เอาเร็ว เท่าไหร่แล้วนะ
4
2-4 4-2
4 2
4 2 เป็น 8นี่มันต้องอย่างนี้
เก็บสายเก็บสายให้ตึงเก็บสายเข้ามา โอเค
อู้
ใส่เก็บเสร็จ ไม้นี้เสร็จไอโอมแน่เลย
อย่าพึ่งพ่ออย่าพึ่ง
ของพ่อโดนแล้วของพ่อ
นั
อ้าวไม่ใช่เหรอโด่
โดนแล้ ว
นพ่อได้ก่อนเลยโอ้ยพ่อได้ก่อนเลย ก็แม่บอกให้วัดเมื่อกี้
ปลากินเด็กไม่วัดอ่ะปลากินเด็กไม่วัดอ่ะ
เนอ จบเลยจบเลยจานโอมชื่อเสียงที่ทำมา
5-2
จบเลย เมื่อวาน โมทับก่อน เมื่อวานได้กี่ตัว
อมได้สี่
4 ตัวได้เลยกระสูบจุด
แต่ถ้านับสกอร์ได้ ถ้านับสกอร์ได้หก เอ้ยเจ็ดใช่ได้
จบเลยจบเลยชื่อเสียงที่ทำมา แพ้อุดดี้เลย
โอ้
อ้าว
ไปอยู่เฉย
อ้าว มีการขโมยหมาย
เดี๋ยวดีๆนะวัดให้ทันนะ เนี่ยปลากินนะลูกปลากินนะ หาจังหวะวัดเอาลูกหาจังหวะวัดเอาวัดไม่ทัน หาจังหวะวัดเอานะ ต้องเร็วเลยนะ อึ๊บ
เอาลูก
อึ๊บเอ้ยเยี่ยม่
นี ได้เลยได้เลย
เอ้ยสวยตัวนี้สายสวยพ่อช่วยพ่อช่วยตัว้นี้มีสายตัวนี้มีสายตัวนี้มีสายเอ้ยเอา
โอ
เอาดึง
ไป เอง เท่าไหร่แล้วนะ 4-3
5 4
ฮะ
5 3ไง
5-3เหรอ
ตัวเองได้มือ
สี่ไม่ได้เพราะว่าสี่ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้
ไป
เร็ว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  โอ้ยเด็กได้เก็บดูเด็กเก็บของ เดี๋ยว พาขึ้นอีกแล้ว
อืมอุ้ย เนาะ
ระวังมือระวังมือ ขึ้น ระวังมือนะลูกเอาผ้าจับเอาผ้าจับ
วิทเลยวิทเลย
นอกปากเลย ไอ้หลุดไม่นับแต้มนะหลุดออกไปข้างนอกไม่นับแต้มนะบอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน <laughs> ไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้า ถังไม่นับแต้มให้นะครับ5-3เกมเท่าไหร่เนี่ย
เอานับเก็บเลย
เกม10
10นะ
โอ้
โอเคป่ะ
<laughs>
ก็
โอเคไหม
เอาดิ
เอาก็โอเคสิ เกม10นะ
ไม่เท่าไหร่
3จะขอแต้มต่อไหม ต่อแต้มให้ไงเพราะพ่อเก่งกว่าไง
เนาะ
<laughs>
ได้
ขี้โม้จริงๆเลย
เอาเท่าเท่า โอเคไหม5-5
55ครับ
5-5นะ พ่อต่อ2แต้ม
มันต้อง55อยู่แล้วอุตส่าห์เสียสละครึ่งตัวไปรับปลา เฮ้ย ไม่ได้
ที่โอมตกลงไปในน้ำเมื่อกี้เหรอ
ใช่
อันนั้นไปไล่ปลา
อันนั้นปลาตัวเองไหมไม่ใช่ปลาพ่อ
อ๋อก็อุตส่าห์เสียสละเอาปลามาให้กินนะ
โอ
ไม่รู้ว่าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าเร็วๆเข้า
้ตัวเองลื่นเองลูก มันไม่ใช่ความเสียสละเลยนั่นน่ะ ตัวเองไม่ระวังอ่ะ โอ้ย มันปลาอะไรอ่ะพ่อเม็ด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 ขึ้นเต็มเลย
เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า
มันไปพูดให้กันฟังมีคนมาให้อาหารตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ปึ๊บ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 ออมวัดดิลูก
เอ้ยโอ้
วัดเลยอุ้ยอะไรอะอะไรอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีสายเว้ยเดี๋ยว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 6-5
ได้ไหม
ไม่รู้ยังไม่นับ
ฮะ
เอาเข้
อ๋อใช่
าถังก่อนค่อยนับ
นี่แหละ ตกได้แต่ไม่ได้ลงไปในถังนี่แหละปัญหา อึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยมาสิลูกถอยมาสิถอยมาสิ
นึกว่ามันจะไปดอดกินของพ่อเลยเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆกันนี่ ตกน้ำซะนอ
เอาหลุดแล้ว
เอาหลุดแล้วก็ดีที่ลูกไม่ต้องปลด
เอาเอา เดี๋ยว เดี๋ยวเอ้ย
มันยังเล่นทุ่นยังกระดิกอยู่เลย โอ้กินแล้วนะพ่อ
เท่าไหร่นะ
อึบฮึบ
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ พ่อ
ครับ
7 หรือ 6นะ
6 ครับ
หกหก อุ้ยยังมีการมาฮื้อใส่เขาอีกเขาต่อให้ <laughs> โอ้ยอ้วนเอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
ครับ
อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย
6ใช่ไหม
ใช่ครับ6-5แต่จริงๆน่ะ โอมได้2
ไม่ใช่ได้2
<laughs> พ่อต่อให้ไง เออยังกัด โอ้
เท่าไหร่ละ
น้องเพียนน้องเพียน
6 เท่าปึ๊บ ตัวนี้ เราก็จะเห็นเด็กเก็บของ
<laughs>
พยายามเกินไปแล้วนะ
แล้วมาโยนใกล้พ่อด้วยนะ พ่อกินแล้วนั่น
ยังมันเล่น
ดึงดึงดึงแล้วของอ้วน เอ้ยพ่อได้เลย
หาจังหวะวัดให้เจอลูก ถ้าลูกหาจังหวะวัดเจอมันก็โดนเท่าไหร่แล้วนะ เนี่ยมันกินของลูกแล้วน่ะ
มันน่าจะปล่อยแล้วมั้งอ้วน
กินจนเหยื่อลอยขึ้นมาแล้ว
ทำให้เด็กดู
จะทำให้เด็กมันดูโอ้ปลากินโอ้ปลากิน
เอ้ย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 ดูท่าสกอนเอ้ยเอ้ยเป็นไงเป็นไงไหนดูปลาสิ
โอ้ยสวยนะสวยนะสวยนะ
เอาท่าใหญ่ไปก่อน
เอาเดี๋ยวที่ลูก ย้อนเอา
เอาท่าเหรียญใหญ่ไปก่อน้
โอ ย
ไม่
เอา
อ่ะไหนไหนทำท่าไงเมื่อกี้ ยังไง <laughs>
อ้าวพ่ออันนี้ลูกอะไรได้องุ่นมาด้วยเหรอ
ไม่รู้เม็ดอะไรไม่
ตกปลาได้องุ่น เอาเคลียร์เองอะ
เอาเดี๋ยว พ่อเอาไป
เอาแล้วโยนให้เย็น
โยนให้อย่างนั้นแหละพ่อเนี่ยดูที่ของพ่ออีก ช่วยอมเลยเนี่ย
เออเลยของพ่อติดเลยเดี๋ยวนี้ เอาลุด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 
ตกนะตกน้ำนะตกน้ำไม่นับแต้มให้นะ
งูใหญ่
ไหนมาโชว์สิ ใหญ่เพราะว่าอมตัวเล็กหรือเปล่า โอ้ปลานิลใหญ่อยู่ตัวนี่ เขาเรียกว่าปลานิลอะไรนะพ่อ
เป็น 7
ปนินจิตรดา
หรือ8 7
เหรอมันไม่ใหญ่เท่าซีพีใช่ไหม
ไม่ มันใหญ่อยู่แต่ก็ใหญ่เท่านี้เราไม่เหมือนกับปลานิลกระชังนะนี่เราเลี้ยงธรรมชาติ ไม่มีหัวอาหารไม่มีสารเร่งโต ปล่อยธรรมชาติ
แล้วถ้าเราเอาหัวอาหารให้มันจะตัวใหญ่ไหม
ก็ตัวใหญ่แต่ก็ใหญ่เท่านั้นแหละ
เอา
ก็ใหญ่แบบ ตาเขาเรียกอะไรไม่ได้ใหญ่พรวดพลาดอ่ะค่อยๆโตอะไรเงี้ย
ยุง
ไม่ได้อัดอาหารเหมือนในกระชังไง
กระชังที่อยู่เขื่อนน่ะเหรอ
ใช่ เท่าไหร่นะลูก7แล้วใช่ไหม
<laughs>
โอ้ย
ได้อยู่
ยกทุ่นยกดอกเลยอ่ะกินแล้วยกอ่ะ
ปลาห้าวมาก ว่าน่าจะกินแล้วมั้งลูกลูกลูกวัดลูกวัดวัดเลยวัดเอ้ยอู้คันกองเลยอู้
อู้
เดี๋ยวนะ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 
เอ้ยมันแรงดีสิหรอกปลานี่
เอา
ได้ไหม
ไปทั้งสองเลย เอา
โอ้โห 98แล้ว สายอยู่ไหนอะพ่อ
สายโอมอยู่ไหนโอมก็ดูสายโอมดิลูก
เออ
ขั้นแรกยกนี่ก่อนลูกจะได้เห็นสาย เอ้ย อันนี้เด้อ
อุ้ย
นั่น
เออ
แทงมือ ต้องเอาผ้าคลุมมันก่อนลูก หลุดละหลุดละเอาไปใส่ในกระชัง ตกปลานิลโดนปลาแทงมันเรื่องธรรมชาติลูกไม่เป็นไร
ต้องเอา ของพ่อเข้าด้วยสิ
นักรบย่อมมีบาดแผล ก็ถูกไง
เอาของพ่อเอาของ
เอาข้าวเอาไปดิ
เข้า
ไหน เดี๋ยวได้เคลียร์ทีละอย่างปิดหน้าลอกลูกต้องปิดหน้าลอก
น้อย
ทีนี้ดึงสาย นี่ลูก งานหยาบแบบนี้ใช่ไหมล่ะลูกจับม้วน ดึงสายตัวเบ็ดให้ตึงอย่างเดียวกัน นี่
ไม่หัดเลย
ไม่เป็นไร
ได้
เสร็จแล้ว จับควงดึง นี่อันนี้เกี่ยวทีนี้
โอ้ปลามาแล้วปลาทาอยู่ปลาทาอยู่
พ่อจะ เคลียร์ทีละ ปมทีละรูหนึ่งรู
มันมาเยอะเย้ยอ่ะอ้วนเลย
ดูดีๆลูก ตั้งใจดูสองรู
แค่นี้เหรอ
สามรู ใกล้หมดแล้วออกหมดแล้วทีนี้ออกหมดแล้วอันนี้ โอมดู โอมดึงสายนี้ก่อนลูก ขั้นแรกเอาสายเบ็ดก่อนนี่ไง
ไหนอ่ะ
ไอตัวที่เป็นปัญหาคือสายเบ็ดเข้ามา
โอ๊ย
ทีนี้ สายเบ็ดเสร็จแล้ว ใช่ไหมอันนี้ปล่อยออกไปปล่อยออกไปไกลๆก่อน
อันนี้หนอ
ทีนี้เคลียร์สายที่อยู่ใน
ไม่เป็น
คัน จับหมุน โอ้โหงานหยาบจริงๆเลยอมดูดิ
ไม่น้อย
โอ้โหลูกทำไมมันหยาบได้ขนาดนี้
อันนี้น้อย
อ่ะจับสายโอม
ไปเองก็ได้
ครับจับสาย
ไปช่วยพ่อไป
ไอ้จับคันไว้จับคันไว้เดี๋ยวพ่อเคลียร์สายอันนี้ออกก่อน โอ้โหลูกทำไมอ๋อเมื่อกี้ลูกเปิดหน้าลอกทิ้งไว้ มันถึงดิ้นออกมา คือปลดหน้าลอกตอนที่หย่อนสายแค่นั้นเลยลูก เอา แล้วก็ปิดคืนเอาหมุน เนี่ยสมมุติ ตอนแรกใช่ไหม สายอ่ะพอโอมเอาปลาเข้าอ่ะ โอมก็ปลดหน้าลอกนิดนึงเปิดเพื่อให้สายมันฟรีแล้วก็ค่อยปิดคืน โอมเปิดทิ้งเลยไม่ได้ลูกสายเอ็นมันก็เด้งออกสิครับ
เดี๋ยวได้เท่าไหร่แล้วนะ
เอา 7
อ๋อ
<laughs> ห่วงตาแต้มอยู่นั่น
ไม่ 8ไม่ใช่เหรอ
8เอาพ่อนำอยู่แต้มหนึ่งอ่ะ
เอาปลาดอง
จะเอา7หรือจะเอา8ล่ะ
เอาก็ได้8อยู่แล้ว
7 8 8เท่าไหร่
8 9
8 9 8 8ให้ก็ได้8 8พอปล่อยให้ไปปิดเอา
ได้เฉย
เร็ว
ขี้โกง
เสียงเอาโลด
คิดตู้เถียงเอาอีหลีว่ะ
เอาก้มได้8 จริงๆ
เร็ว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 เคลียร์เอาเคลียร์เอา8 8นะ
เอากลับไปบ้านก่อนละก็วิได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยไปแล้วมันนำแล้วมันนำแล้วมันนำแล้ว ผมนำพ่อแล้วเอาแล้วงานนี้
ก็บอกเราดิแล้วว่าเดี๋ยวไปตกปลามาให้กับเดี๋ยวกินกับตำบักหุ่ง
เดี๋ยวคันหัก ลูก ทำไมลูกไม่ใช้สวิงอะครับ
ระวังลื่นลื่นตกน้ำอีกแน่นั่น โอมก็รีบนานไง
ว้าว โอ้ my god โอ้ my god
เท่าไหร่แล้วนะ
99ครับ ลุ้น
คายแล้วลูกมันคายเหยื่อแล้ว โอ้มันคายเหยื่อไปแล้วลูกวัดวัดลูก
โอ้ ไม่นะไม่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 
โอ้
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเว้ย
รีบแล้ว
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเอ้า
ดูท้ายละ
เอาเลยอ้าวพอพอ
ท้ายละ
ไปแล้ว
เร่งเร่งละเร่งมือละเร่งมือละ มือละเร่งมือละ ไหนไหน
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก็จะโดนมือ
สุดท้ายละสุดท้ายละ กดดันมากเลย
<laughs> กลัวแพ้เด็กใช่ไหม
กูแพ้เด็กกูแพ้เด็กกดดันมากเลย กดดันมากเลยเอ้าเอ้ยเอ้ย
<laughs>
เออ เอาไงดีเนี่ย
ได้แล้วจานโอมชื่อเสียงที่สะสมมา
ไม่รู้ ละตัวสุดท้ายใครได้ก่อนชนะ ใครได้ก่อนชนะแล้วเหรอ
เอ้ยพอกินแล้วน่ะสั่นดึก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 แล้ว เอ้ยเอ้ย
ใครได้ก่อนก็ชนะ
ลุ้นอะ
พ่อสั่นดึกดึกแล้ว
อะไรสั่นครับมือ
ทุ่น
ทุนสันเดปลากินไง นั่นไง เอ้ย
เฮ้ย ไม
เรียบร้อย
่
ตัวนี้เล็กตัวนี้เล็กเว้ย
โอเค
ตัวนี้เล็กไม่นับแต้มไม่นับแต้ม
ยังได้ยังได้
เรียบร้อยจานโอมวัดสิ
ตัวนี้มันเล็กไม่นับแต้ม ไม่รู้ละ
เอาอ้าวเห็นไหม แม่บอกให้วัดตั้งนานแหละ พ่อยังไม่ใส่เหยื่อเหรอ
ใช่เผื่อลอยไม่รู้มันคาบหรือเปล่าไอ้อันเนี้ย
เม็ดปลาเต็มเลยน่ะ
มันถ้ามันลอยขนาดนั้นอะเฮ้ย
ข้างทุ่น
คาบไง นี่โอ้ยตัวนี้
เรียบร้อยปลาเฮา
เอานี่
นางถาทึ่งรถเฮา
ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอา
อ้าว
Game over
นางถาทึ่งรถโอ้
มีหลาย
ย
บาทนี่
โอ้ย
หน่อยเก็บขั้นเก็บ
โอ
ของให้โอ้
้ย จบแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาตะเพียนไปทอดอีกหน่อย
อีกสักช็อตไหมอีกสักเกมไหม
เอาแค่นี้นะ
ได้
สักเกมเอาอะไรเอาอะไร
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
เกมอะไร
แค่นี้
เป็น3 3 2แล้วกัน
โอมสวัสดีครับก่อน
เฮ้ยยาวพ่อไกลยัง อ้าว เอาสิ
เอาปิดไลฟ์สดแล้วลูก
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
ก่อน
ครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เอาหันหน้าดีๆหันหน้าดีๆ
<laughs> ปากกระห่วง <laughs>